คุณผู้ชมคะมิวเข้าใจนะเวลาขับรถบนท้องถนนรถติดอากาศร้อนมันก็หงุดหงิดเนาะ
เนอะช่วงนี้คนหัวร้อนเยอะ
ใช่แต่อย่าหัวร้อนกันเลยค่ะเล่าข่าวแบบคนหัวร้อนบนท้องถนนทุกวันจริงๆเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นแถวๆเป็นแบบถนนศรีอยุธยา
ค่ะ
แยกพญาไทเขตราชเทวีอะค่ะก็จะมีรถแท็กซี่ค่ะนี่เห็นไหมเส้นทึบนะ เส้นทึบนะพยายามจะเบ
ผิดกฎหมายนีะ
ยดเบียดเบียดเข้าเลนซ้าย จริงๆเลนซ้ายเขาต่อกันมายาวเหยียดแล้วคุณแบบคุณแซงขวามาแล้วก็จะเบียดปาดเข้าซ้ายอย่างเงี้ยนึกออกปะ แล้วก็แบบ
เฮ้ย
โอ้โหเนี่ยเส้นทึบแบบเนี้ย คุณน่ะทำผิดแต่ปัญหาคืออะไรคุณกลับไปด่าคนที่ตำหนิคุณ ซึ่งคุณน่ะทำผิดแล้วคุณมาอ้างว่าในรถคุณมีเด็ก
มาลงมาถ่ายรูปด้วย
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
คุณปาดเข้ามานะครับ เข้าใจ เอาถ่ายไงคุณปาดเข้ามาเส้นทึบอะครับ ไม่โดนแต่มันปาดเข้ามา ผมอยู่ในคิวของผมอะ ก็โอ๊ยต้องอ้างเด็กด้วยเหรอ ทำผิดกฎจราจรต้องอ้างเด็กเหรอ หัวร้อนเนี่ยมันทำไมล่ะครับ ก็ผมไม่ได้เข้าอ่ะ ไม่ต้องตามเดี๋ยวเจอกันขนส่ง โอ้
คือรถคู่กรณีเขาก็มองว่าเขาอุตส่าห์ต่อคิวมายาวเหยียดทนรถติดเพื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎจราจร
ค่ะ
แต่รถแท็กซี่สีชมพูคือเลนขวามันโล่งใช่ไหมไปขวาก่อนเลยแล้วก็มาขอเบียดเอาปาดเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ค่ะแล้วรถคู่กรณีก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้แทรกอะไม่อยากจะให้แทรกเข้ามาแต่รถแท็กซี่แบบ จริงๆแล้วคุณทำผิดอะแต่คุณกลายเป็นหัวร้อนใส่เขาลงจากรถมาถ่ายคลิปแล้วก็มาว่าเขา
และอายุเยอะแล้วด้วยนะ
ใช่แล้วก็มาอ้างว่าผู้โดยสารเป็นเด็กนะมาอ้างเด็ก
คุณลุง ในรถมีเด็ก
ยิ่งถ้ามีเด็กคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้
ถูกต้อง
ผู้โดยสารไม่งงเหรอตกใจดิอยู่ดีๆคนขับแท็กซี่ลงมาไปด่ารถคันข้างหลังอย่างเงี้ย
รีบส่งรถละมั้ง
และที่น่ากลัวตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมคนขับแท็กซี่อ่ะเหมือนกับด่าคู่กรณีเดี๋ยวยิงเลย
แต่พอคู่กรณีบอกว่าโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ขนส่งพอจบคำนี้แหละ
เดี๋ยวยิงเลย
เดี๋ยวยิงแม่มเลย
อย่างเงี้ยมันได้เหรอมันข่มขู่กันแบบนี้ได้เหรอโอ้โห
แล้วลุงก็เดินไปหยิบหนังสติ๊กออกมา
แล้วก็ไปกันเถอะ อย่าหัวร้อนกันแบบนี้เลยคือเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วก็น่าจะพอเห็นทะเบียนรถของรถแท็กซี่สีชมพูนะคะแล้วก็คลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์เห็นหน้าคนขับแท็กซี่ด้วยนะคะแต่เราเอามาออกข่าวเราก็เบลอหน้าให้นิดนึงจริงๆแล้วถ้าคุณเห็นตัวเองในโลกออนไลน์คุณก็
ค่ะ
น่าจะอายนะคะ
ใช่
น่าจะอายนะคะ
เนาะ
นอกจากทำ
แต่เห็นบ่อยอ่ะต่อแถวเราก็เป็นหนึ่งคนที่ต่อแถวยาวแล้วพอจังหวะพอจะขึ้นจะเลี้ยวจะต้องมีมนุษย์แทรกสินั่น
จริง โอ้อย่างเงี้ยมันคือไม่มีมารยาทในการขับรถไง
อืม
ก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ปฏิบัติตามกฎจราจรและอย่าหัวร้อนบนท้องถนนนะคะ
ใช่ค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆจะได้มีชีวิตอยู่อีกหลายๆปี
<laughs> จริง
นะพอเครียดไปหัวร้อนไปก็อายุสั้นนะหรือไม่ก็โดนไข้โป้งไข้ปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยอันตราย